สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณพาฝันปิ่นทองและดิฉันวาทินีศักดิ์กลางค่ะ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะคะที่ประชุมองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการเร่งขยายคุณภาพการศึกษากศน.หวังให้คนไทยรู้หนังสือเพื่อยกระดับการศึกษาสู่สากล นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.ได้เร่งเพิ่มและขยายโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพในการยกระดับคุณภาพของกศน.ซึ่งจะต้องให้ประชาชนไทยทุกคนรู้หนังสือโดยเน้นเป้าหมายไปที่ประชาชนอายุ 15-59 ปีซึ่งจากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติปี 2554 พบว่าประชาชนกลุ่มดังกล่าวยังไม่รู้หนังสือ45% ซึ่งจะต้องจัดทำแผนจัดการเรียนการสอนให้ชัดเจนเพื่อแก้ปัญหาการเข้าถึงการศึกษาของคนไทย สำหรับการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีนี้ได้กำหนดให้เป็นปีแห่งการยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่สากลซึ่งได้กำหนดมิติในการพัฒนาคุณภาพ 6 มิติคือมิติด้านผู้เรียนรูปแบบการเรียนการจัดการเรียนรู้สื่อการเรียนครูผู้สอนและการบริหารจัดการที่จะต้องลดสัดส่วนครูต่อผู้เรียนในกลุ่มผู้เรียนปกติให้เป็น 1:60 ของกลุ่มผู้เรียนพิการทางสติปัญญา 1:5 ต่อกลุ่มผู้เรียนพิการทางร่างกาย 1:10 และกลุ่มผู้เรียนพื้นที่พิเศษ 1:35 ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการส่งเสริมและเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้ประชาชนทุกกลุ่ม
ที่ประชุมก็ได้หารือและได้มอบหมายในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ คือ เรื่อง ประชาชนรู้หนังสือก็ขอให้ไป ศึกษาประสบการณ์เทียบเคียงกับการทำงานของสพท.ซึ่งได้ดำเนินการในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและมีผลความคืบหน้าไปมาก เพื่อให้แน่ใจว่าเทียบเคียงกันแล้วจะได้นำเอาประสบการณ์ที่ดีมาใช้ให้แน่ใจว่า จะสอนให้ประชาชนรู้หนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ ส่วนเรื่อง สัดส่วน ครูต่อนักเรียนนะครับ ก็จะขอให้ได้ไป ศึกษา ถึงสัดส่วนที่เหมาะสม โดยเฉพาะระบบที่ใช้ ในการ อุดหนุนการศึกษานอกระบบหรือการศึกษาของกศนเนี่ย ที่จะสามารถทำให้ไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ดีขึ้น เนื่องจาก เงินอุดหนุน รายหัวที่ให้กศนไปเนี่ย ต้องไปใช้สำหรับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ อาคารสถานที่ น้ำไฟ และ ค่าจ้างครู รวมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับ การจัดการศึกษาขององค์กรอื่นเช่นของสพฐ.ก็จะพบว่า เงินที่มีใช้สำหรับการพัฒนาการศึกษาของกศน.ยังต่ำมาก ซึ่งก็ทำให้ จะทำการ ขยายโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ยังเป็นไปได้ยาก ส่วนเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งที่มีการคุยกันแล้วก็ฝากให้ไปคิดต่อก็คือ เรื่อง การเทียบ วุฒิม.6 ที่ใช้เวลา8 เดือนนะเขาใช้คำเรียกโครงการนี้ว่าอะไรไม่ทราบ ก็พบว่า มีผู้สนใจเข้ามา เข้าโครงการเทียบ ระดับเนี่ย จำนวนสูงมากคือ 90,000 กว่าคน แต่ว่าสอบขั้นต้นได้ประมาณ 3,000 กว่าคน แล้วก็สอบได้ ผ่านเกณฑ์ทุกวิชา ในรอบแรกได้100 กว่าคนเท่านั้น แล้วก็จะมีสอบได้เป็นบางวิชาค้างไว้เก็บสะสมไว้ได้5 ปี แต่ว่าเรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่า ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับความเข้าใจของผู้ที่สนใจหรือที่ สาธารณชนเข้าใจเลย นะก็คือ การ เข้าโครงการเทียบระดับม.6 ใช้เวลา8 เดือนนี้เนี่ย เป็นโครงการที่ ยังเน้นคุณภาพมาก ไม่ใช่โครงการที่ เข้าง่ายออกง่าย และไม่มีคุณภาพอย่างที่เข้าใจกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ได้มอบหมายให้ทางกศน.ไป ดูหลักเกณฑ์ให้มันให้ชัดเจนและชี้แจงให้สังคมเข้าใจชัดเจน ว่าเป็นโครงการที่ มีหลักเกณฑ์อย่างไร วัตถุประสงค์คืออะไร แล้วก็ ความยากง่าย ในการ สอบ
หากคนเราไร้ซึ่งการศึกษาย่อมขาดโอกาสดีๆค่ะ โดยเฉพาะการใช้ชีวิตท่ามกลางกระแสธารแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน รายงานพิเศษวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามโรงเรียนบนยอดดอยแห่งหนึ่ง ที่คอยมอบโอกาสให้กับนักเรียนชาวเขา ทุกชนเผ่าในพื้นที่ตามหลักสิทธิมนุษยชน ติดตามได้จากรายงานของคุณออนอุมาถิ่นทวีค่ะ
การศึกษาใครก็ปล้นเอาไปไม่ได้ เพราะการศึกษาจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ขณะเดียวกันการให้การศึกษาแก่บุตรหลาน ก็เปรียบเสมือนเป็นการใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ หากลูกๆไม่ได้รับการศึกษา ก็เหมือนต้นไม้ที่ขาดปุ๋ย และแคระแกรน ประโยคสั้นๆที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกของผู้นำชุมชนตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนายชัชวาล พรสวรรค์คีรี ที่สะท้อนถึงการเห็นคุณค่าของการศึกษา เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า อุปสรรคใดๆก็ไม่อาจปิดกั้นคำว่าโอกาสทางการศึกษา
การศึกษาเดี๋ยววันหน้าจะได้ไม่ต้องมาขุดไร่ไถนาอย่างกับเรามือไม้เสียหมดกันนะครับ ถ้าเราได้รับการศึกษาที่ดีนะครับ มันจะไปอยู่กับเราตลอดชีวิต มันจะซื่อสัตย์กับเราอย่างมากเลย การเลี้ยงลูกก็ถือว่าเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าลูกไม่ได้รับการศึกษา เราก็เหมือนกับให้ปุ๋ยต้นไม้ไม่พอมันก็แค่แกลนมันก็ไม่โตอย่างนั้นนะครับ
แม้ว่าโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งจังหวัดเชียงรายจะตั้งอยู่บนพื้นที่แนวชายแดนภาคเหนือ การเดินทางยากลำบาก อีกทั้งนักเรียนกว่า 1,147 คน ส่วนใหญ่เป็นเด็กกำพร้า ด้อยโอกาส มาจากครอบครัวชนเผ่ามากกว่า 7 ชนเผ่า อาทิ อาคา จีนฮ่อ ไทยใหญ่ มูเซอร์ นอกจากนี้ยังมีความไม่พร้อมทางด้านอาคารสถานที่ อุปกรณ์การเรียนการสอน รวมถึงกฎระเบียบของทางการ แต่นั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้โอกาสทางการศึกษาแด่นักเรียนทุกคน โดยครูเฉลิมพลล่าเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยผึ้ง ได้พลิกพื้นที่ว่างเปล่า และแหล่งทิ้งขยะ กลายมาเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ ตลอดจนปรับปรุงสร้างอาคารเรียนจนมีความพร้อมทางด้านกายภาพ เป็นโรงเรียนน่ามอง น่าอยู่ น่าเรียน ขณะเดียวกันยังขยายโอกาสสู่นักเรียนต่างพื้นที่ด้วยการเปิดเป็นโรงเรียนสาขา เชื่อมโยงครูและระบบการเรียนการสอนร่วมกัน
อุปสรรคนะครับก็คืออันดับแรกก็คือระเบียบ นะระเบียบกฎเกณฑ์อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างให้เมื่อกี้ว่า ห้ามเปิด โรงเรียนสาขาช่วงชั้นที่4ใช่ไหม ถ้าเราไปยึดมันก็ไม่ได้เปิดที่เธอไทยตอนเปิดมา10 กว่ารุ่นแล้วเราก็ต้องหาวิธีทำไงเปิดให้ได้แล้วก็เปิดเป็น โรงเรียนสาขาเขาไม่ให้เปิดโรงเรียนเราเปิดเป็นโรงเรียนสาขา พออีกระยะหนึ่งมาอยู่ที่นี่เขาห้ามเปิดสาขาอีกที่นี่ก็เปิดเป็นห้องเรียนอีก พยายามหลบยังไงก็ให้ได้เพราะเราคิดว่าเราทำเพื่อส่วนรวมเพื่ออนาคตของคนที่นี่ของคนในชาติ นึกดูว่าจบไป1คนจบม.6 เนี่ย บางคนไปอยู่สถานทูตแล้วตอนนี้ สถานทูตไปเป็นแกนนำนักศึกษาในมหาวิทยาลัยกลับมาพัฒนา แต่ถ้าเราไม่ทำถามว่ามันจะมีไหมตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็อนาคตอีกกี่ปีมันไม่ใช่ว่าอยู่แค่นี้ มันก็ถือว่า ตลอดนะครับถือว่ามีประโยชน์ตลอดสำหรับคนในพื้นที่นะครับ
ด้านนักเรียนโรงเรียนห้วยผึ้ง นายอาซอง บุยยือ นักเรียนชาวเขาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เล่าว่า ครอบครัวอยู่ห่างจากโรงเรียนมาก แต่ไม่เคยย่อท้อต่อการมาเรียนหนังสือ เพราะเชื่อมั่นว่าการศึกษาจะทำให้ดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างปกติเหมือนคนอื่นทั่วไป
คือไม่ว่าเราจะเรียนเท่าไหร่มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วครับคือการศึกษาสำคัญมากคือในยิ่งในตอนนี้คือทางด้านเทคโนโลยีก็ก้าวไกลมากขึ้นคือสิ่งที่ หาความรู้นี่แหละครับคือสำคัญที่สุด ถ้าเรามีความรู้เราก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนถ้าเรามีความรู้เรามีการศึกษามีประสบการณ์เราก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนกับคนทั่วไปครับ
สอดคล้องกับนางสาวจิ๋งคำดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านห้วยผึ้ง ที่เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาอย่างยิ่ง ซึ่งจิ๋งบอกว่า หากเรามีการศึกษาก็ไม่มีใครที่จะมาดูถูกเรา ที่สำคัญ การศึกษาเปรียบเสมือนแสงสว่าง นำทางให้กับชีวิตของเธอ
ค่ะ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับหนูมาก ถ้าหนูไม่รู้หนังสือ หนูก็ไม่สามารถที่จะ สื่อสารหรือว่า ติดต่อกับคนข้างล่างได้ แล้วอีกอย่างคนข้างล่างก็จะดูถูกว่าเด็กดอยอยู่หลังเขาเงี้ยค่ะ การศึกษาคือแสงสว่างแห่งชีวิตของหนูค่ะ ถ้าหนูไม่มีการศึกษา ถ้าหนูไม่ได้เรียนหนังสือ หนูก็คงคิดว่าชีวิตของหนูในชาตินี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับ โดนปิดไฟ
เปลวเทียนให้แสงและลำแสงแห่งการศึกษาย่อมเปรียบประดุจแสงสว่างที่นำพาให้ทุกชีวิตก้าวไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จ ทั้งที่เป็นความสำเร็จด้านการงาน อาชีพ ตลอดจนทักษะการใช้ชีวิตให้อยู่รอดในสังคม ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งแห่งนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พร้อมจุดเทียนแต่ละเล่ม ให้สว่างไสวตลอดทาง ไพโรจน์ ฟุ้งเฟื่องถ่ายภาพ อนุมาถิ่นทวี สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษารายงาน
สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เปิดบ้านฉลองตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ในงานรับตรุษจีนปีม้าอันทรงพลัง ข้ามประตูสู่แดนมังกร โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปเข้าร่วมงาน เมื่อวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2557 ที่ผ่านมา เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยพลหนิงฝูคุยได้เปิดบ้านสถานทูตจีนจัดงานรับตรุษจีนปีม้าอันทรงพลัง โดยเชิญแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก อาทิเช่นนายจตุรงค์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เจ้าสัวธนินท์เจรวนนท์แห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์ นายพินิจจารุสมบัติ ประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์ ภายในงานได้มีพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่พร้อมโชว์การแสดงของมังกรทอง ความยาวถึง 57 เมตร เปรียบได้กับการเริ่มต้นเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2557 อย่างสง่างาม การแสดงการเชิดสิงโต และปิดท้ายที่การแสดงชุดรับตรุษจีนปีม้าอันทรงพลัง ข้ามประตูสู่แดนมังกร ภายใต้คอนเซปต์ เปิดตำนานแดนมังกรล่องเรือสู่ดินแดนใหม่ ที่บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ยาวนาน สื่อถึงวิถีการดำเนินชีวิตของชาวจีนในสมัยก่อน หลังจากนั้นประธานในพิธีได้ปล่อยลูกโป่งกว่า 300 ลูก ภายในงานแขกทุกท่านจะได้รับชมวิดีโอ presentation ซึ่งจะแสดงถึงการพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดของประเทศจีน รวมถึงความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับประเทศจีน พณท่านหนิงฝูคุยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ได้กล่าวถึงที่มาของการจัดงานในครั้งนี้ว่า งานในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นงานแรกของผม หลังจากที่ได้มารับตำแหน่ง ด้วยงานนี้ถือเป็นงานมงคลฤกษ์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะเปรียบเสมือนเป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศจีน หรือที่ทั่วโลกรู้จักกันก็คือวันตรุษจีน ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า ประเทศไทยกับประเทศจีนมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาอย่างยาวนาน มีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ทั้งในด้านของการค้าขาย ด้านวัฒนธรรมต่างๆ จึงได้จัดงานนี้ขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ และสุดท้ายนี้ขออวยพรให้มิตรภาพระหว่างจีนและไทย พัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เฉกเช่นแม่น้ำแยงซีเกียงกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลลินอย่างต่อเนื่อง มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่ขาดสาย สำหรับวันตรุษจีนในปีนี้นะคะจะตรงกับวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2557 นี้ค่ะ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ จัดโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ปตท.ประจำปี 2556 สิ่งประดิษฐ์ด้านพลังงาน มุ่งหวังให้เยาวชนไทยเป็นนักคิดนักประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ โดยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายณัฐชาติจารุจินดาประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าปตท.ดำเนินโครงการนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 แล้วโดยเล็งเห็นว่าโครงการดังกล่าวจะช่วยพัฒนาศักยภาพของเยาวชนให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นรวมทั้งสร้างกระบวนการคิดอย่างมีระบบรู้จักนำทฤษฎีมาปรับใช้อย่างมีเหตุมีผลอันนำไปสู่การคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ด้านพลังงานที่ยั่งยืนมีประสิทธิภาพสามารถนำไปใช้ได้จริงรวมถึงเป็นต้นแบบให้กับชุมชนโดยในแต่ละปีเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายและอาชีวศึกษาส่งผลงานเข้าประกวดชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายณัฐชาติกล่าวต่อว่าได้ติดตามความคืบหน้าของโครงการเป็นระยะระยะพบว่าบนเส้นทางของนักประดิษฐ์ทุกคนมุ่งมั่นต่อการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์เป็นอย่างมากแต่ในวันนี้ผลแห่งความเพียรพยายามเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆเป็นบทพิสูจน์ได้ว่าทุกคนสามารถเอาชนะตัวเองได้วันนี้การแข่งขันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนั้นต้องขอแสดงความยินดีด้วยส่วนทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศและรางวัลชมเชยก็ขอเป็นกำลังใจและต้องการให้เยาวชนทุกคนระลึกถึงสิ่งดีๆที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางด้านพลังงานและขอให้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการนี้กลับไปแลกเปลี่ยนแบ่งปันให้กับเพื่อนๆซึ่งทุกผลงานที่ผ่านเข้ารอบมาในวันนี้เชื่อว่าจะสามารถต่อยอดเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนต่อไป สำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประกาศนียบัตรและทุนการศึกษามีดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาการโครงงานพัฒนาคุณสมบัติของเส้นใยกล้วย โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาโครงงานโมเดลเครื่องขจัดไขมันด้วยไคโตซาน โรงเรียนมัธยมตากสินระยองโครงงานศึกษาการทำไส้กรองจากเส้นใยธรรมชาติของพืชในท้องถิ่น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร โครงงานไบโอแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ชีวภาพแบบบางด้วยสารละลายอิเล็กโทรไลต์จากพืชในท้องถิ่น โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร โครงงานเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ โดยเทอร์โมอิเล็กทริก โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี โครงงานการเพิ่มประสิทธิภาพโฟมแป้งมันและสำปะหลัง ด้วยสารสกัดจากฟางข้าวและแกลบ ระดับอาชีวศึกษา ได้แก่ วิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC โครงงานเครื่องตัดท่อนไม้พันไม้สำปะหลัง วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ โครงงานกรีนซีเมนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC โครงงานอุปกรณ์ช่วยบำบัดและหัดเดิน Walking Assistant
ช่วงนี้ไปติดตามรับชมสารคดีในชุดภูมิปัญญาจากผ้าทอมือนะคะ สื่อถึงวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ชาวปปากยอ ณ อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ
ลวดลายบนผืนผ้าทอมือที่สะท้อนถึงความละเอียดอ่อน ออกแบบลวดลายด้วยตนเองจากประสบการณ์ที่ได้พบเห็น โดยนำวัสดุธรรมชาติมาย้อมสีสันและถักทอ เป็นการบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของชนเผ่าปกากยอ จากรุ่นสู่รุ่น
การทอผ้ากะเหรี่ยงนี้มาจากภูมิปัญญาดั้งเดิมของกะเหรี่ยง และเผ่าในหมู่บ้านนั่นก็คือเผ่าโป เป็นกะเหรี่ยงโปนะคะ ก็เลยมีการสนับสนุนพระราชทานเงิน เกี่ยวกับการฝึกอบรมจัดวัสดุอุปกรณ์ให้กับกลุ่มทอผ้า และมีการจัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2543
บ้านขุนอมแฮดใน ตำบลศพโค้ง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ แต่เดิมชาวบ้านมีการทำการเกษตรกรรมเพื่อยังชีพ และทอผ้าเพื่อเป็นเครื่องนุ่งห่มเท่านั้น ครูบนดอยตัวเล็กๆคนนี้ ได้มุ่งมั่นในการสนองกระแสพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มุ่งหวังเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารโดยพยายามรวบรวมองค์ความรู้ภูมิปัญญาจากปราชญ์ชาวบ้าน ผ่านกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถรวมกันเป็นกลุ่มทอผ้ากะเหรี่ยงย้อมสีธรรมชาติ เกิดขึ้นณหมู่บ้านแห่งนี้
ดูสิ่งสกปรกนี่ว่ามันหมดไปหรือเปล่า มีสิ่งดำๆอยู่ไหม ถ้ามันหมดไปเสร็จแล้ว พอเราซักน้ำผงซักฟอกสัก3รอบเนี่ย เราต้องบิดนะคะ พอเราซักเสร็จแล้วนะคะ เราต้องกระตุกเส้นฝ้ายเพื่อให้มันกระจายไม่ติดกันพอมันกระจายไม่ติดกันในเวลาเราจะย้อมเนี่ย สีมันจะได้ดูดง่ายๆขึ้นแล้วก็จะติดดี นี่คือการเตรียมฝ้ายที่จะไปย้อม ต่อไปนะคะนักเรียน จะเป็นการย้อมนะคะ ที่เราไปแช่ เศษไม้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเศษเปลือกไม้แดงนะคะ ทุบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แช่ไว้1คืนนะคะ พอแช่ไว้1คืนนักเรียนมาดู แล้วก็มาต้มสกัดน้ำสีประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออก อันนี้คือเปลือกไม้แดง อันนี้คือเงาะป่านะคะ เงาะป่าที่อยู่ในป่า มันจะออกสีส้มหรือว่าสีแสดนี้นะคะ อันนี้เราจะต้อง ต้มแช่เปลือกมันเมล็ดมันก่อนประมาณ1 คืนเหมือนกันใช่ไหม
บีบน้ำออก บีบน้ำออกแล้วก็เม็ดมาออกแล้วค่ะก็ ต้มเปลือกไม้เสร็จแล้วถ้าประมาณ1 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอาเปลือกไม้ออกแล้วก็กรองให้สะอาดเนาะกรองให้สะอาดเสร็จแล้วเราต้องใส่น้ำปูนแดงแล้วก็เกลือด้วย ไม่อย่างนั้น ถ้าผสมน้ำขี้เถ้าเสร็จแล้วเราก็เอาฝ้ายเมื่อกี้อะ ชุ่มเข้าไปแล้วก็ต้มประมาณอีก1 ชั่วโมงกว่าๆก็จะดูดเอาสีเข้มกว่า ถ้ายิ่งนานยิ่งดี
การปลูกฝังให้ชาวบ้านและเด็กได้เรียนรู้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นที่มีอยู่เดิม และสามารถนำองค์ความรู้ไปประกอบอาชีพก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอย้อมสีธรรมชาติ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว เป็นความภาคภูมิใจของครูกศน.ที่ไม่ใช่เป็นเพียงครูผู้สอนเท่านั้น แต่ยังได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมอาชีพเพื่อความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนของคนในพื้นถิ่น
อย่างเด็กนักเรียนนี่ก็จะมีการสอน ให้ กลุ่มแม่บ้านน่ะที่กลุ่มสมาชิกน่ะ ให้สอนลูกหลาน ว่ามีการย้อมยังไง มีการทอยังไง ทั้งลวดลายแล้วก็การทอเนี่ย จะให้ถ่ายทอดให้กับ ลูกที่เป็นลูกสาว แล้วก็มีการทอผ้าเนี่ย เป็นชุดนักเรียนเครื่องแบบนักเรียนจะเป็นสีม่วงและสีชมพู แล้วก็ การฝึกการย้อมเนี่ยให้เด็กไปเรียนกับแม่ที่เป็นสมาชิกเป็นการถ่ายทอด เพราะลำพังครูคนเดียวนี้ถ่ายทอดแบบทฤษฎีนี่มันปฏิบัติยากเข้าใจยาก ก็เลยให้พ่อแม่สอนไปด้วย เพราะว่าเขามีพื้นฐานแบบนี้อยู่แล้ว และปกติแล้วเขาก็มีการถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัย รุ่นดึกดำบรรพ์มาแล้วว่าลวดลายมันเป็นยังไง
จุกแล้วก็ทอไป ทอไปประมาณ 4-5 อันแล้วก็เอาคือไม้ที่1และกับไม้ที่2 3 4เหมือนเดิม
แม่ทอให้ดูใช่ไหมคะแล้วก็แม่ก็ ให้หนูทอค่ะให้ทอตอนแรกหนูทอไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะแต่ครั้งต่อมาหนูก็ทอสวยขึ้นเรื่อยๆ
สมาชิกทั้งหมด 40 คน อย่างส่งภูฟ้าเนี่ย ปีหนึ่ง จะส่งประมาณ 600,000 กว่าบาท แล้วก็ส่งที่อื่นด้วยก็คือ ศูนย์ศิลปาชีพทางดอยเบลแลหรือว่า โครงการต่างๆที่เขาเสนอมาเนี่ยอย่างเทศกาลงานต่างๆด้วยนะคะ รวมเฉลี่ยแล้ว เกือบล้านบาท แล้วก็ เฉลี่ยรายได้ต่อคนต่อเดือนนี้ประมาณ 4,000 บาทค่ะ ครูจ่ายค่าตอบแทนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีบางส่วนที่ว่าวันเดือนก่อนเนี่ย ครูจ่ายเงินปันผลนี่คือนริศราเป็นคนไปจ่าย สรุปว่าจ่ายเรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดมิใช่เพียงชาวบ้านที่มีรายได้เพิ่มจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองทอมือเท่านั้น ที่สำคัญไปกว่าคือการคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชนเผ่าที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ลูกหลานทั้งหลาย ถ้าลูกใหญ่ขึ้นมาโตขึ้นมาแล้วจะไปเรียนอุปกรณ์ของเราแล้วก็ลายด้ามเดิมที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายไทยขึ้นมาแล้วก็เสื้อตัวย่างตัวหลายอย่างเนาะ ชนเผ่าของเราที่เราเคยใจนะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่แกลูกหลานนี่จะต้องจำไว้ที่พ่อแม่ทำเพื่อดูแล้วก็ จะต้องจำไว้โตขึ้นมาอยากได้เสื้อก็ต่อได้เนาะอยากได้ย่างก็ต่อได้แล้วก็ละอ่อนหมู่นี้จะได้จำไว้เนาะ แล้วก็โตขึ้นมาแล้วจะต้องเรียนอย่าปู่ย่าตายายเขาเคยทำมาน่ะ
ถ้าแม่ไปทำงานแล้วหนูก็ช่วยแม่บ้าง รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้ช่วยแม่ทอผ้า
รู้สึกดีใจค่ะได้ใช้ความรู้จาก คุณแม่ ที่สอนเรามา
และในวันนี้ลูกหลานในหมู่บ้าน พวกเขาเองได้รู้สึกภาคภูมิใจถึงวัฒนธรรมชนเผ่าที่สร้างสรรค์งานจากภูมิปัญญาผ้าทอมือสื่อวิถีชีวิตชาติพันธุ์ชาวปกากยอผ่านลวดลายบนผืนผ้าที่แสนงดงาม ณัฐวุฒิวากาดวนถ่ายภาพบทโทรทัศน์พลสวัสดิ์ลิ้มวิวัฒน์กุลถ่ายภาพปุณธนิตาวากดวนรายงาน
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ค่ะ และที่เว็บไซต์ www.etvthai.tv หรือจะชมคลิปข่าวการศึกษาย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com/etvnewthai ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณพาฝันปิ่นทองและดิฉันวาทินีสกางพร้อมด้วยทีมงาน ETV ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ